สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Tan's Style นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในหัวข้อเลยก็คือแตนจะมาพูดถึงกระเป๋าสองใบจากแบรนด์ Polene นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่แตนได้มาใหม่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าใช้แล้วก็ชอบ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยคือไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้แบรนด์นี้สักเท่าไหร่ในตอนแรก เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เขาส่งไปให้อินฟลูเอนเซอร์ใช้แล้วก็มาทำการรีวิวนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเกรงๆนะคะกลัวๆว่าเขาจะดีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Chanel Louis หรือว่า Hermes นะคะ หรือว่าแม้แต่ วาย เอส แอล เองเนี่ยราคาก็ปรับสูงไปเรื่อยนะคะ ตัวเองก็เลยอยากจะมีทางเลือกนะคะ ก็เลยหันกลับมามองในแบรนด์ของ Polene อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้มาใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ตามหัวข้อของวิดีโอเลยก็คือแตนเนี่ยซื้อมาด้วยเงินของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีการสปอนเซอร์แต่อย่างใดเนาะแต่ว่าก็คืออยากจะมาทำวิดีโอแชร์กับเพื่อนๆ เพราะว่าใช้แล้วก็ชอบนะคะ ไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดโอกาสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบแรกที่แตนได้มาเลยนะคะ เมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว number nine เป็นไซส์มินินะคะ แบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยเขาจะสร้างขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะ เป็นเป็น French brand นะคะ แต่ว่าเขาผลิตจริงๆแล้วเนี่ยผลิตที่สเปน เพราะฉะนั้นการขนส่งก็คือส่งมาจากสเปนเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวแตนขอบอกราคาก่อนเนาะก็ ตัวของเขาอย่างที่บอกก็คือเป็นไซส์มินิแล้วก็เป็น number nine นะคะ แล้วก็สีเนี่ยก็คือสี camel นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูสี ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็บวกค่าส่งไปอีก ยี่สิบ เหรียญ ค่าส่งของเขาแตนไม่ทราบว่าประเทศอื่นเป็นยังไงนะ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยจะเป็น flat rate นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ดอลเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จ่ายค่าตัวน้องไปอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับเป็นเงินไทยเนี่ยเดี๋ยวจะลงไว้ที่หน้าจอนะคะ ก็คูณประมาณ สามห้าสามหก เข้าไปอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวที่น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวแตนให้ดูน้องเขานะคะว่ามายังไงเนาะ ก็มากับกล่องเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยกล่องแบบนี้นะคะ น่ารักแล้วก็ ทำค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถุงผ้าของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะสำหรับราคานี้นะคะ บางทีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดังๆเนี่ยเขายังไม่ให้ถุงผ้าที่แบบดีขนาดนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าน่ารักดีนะคะ การขนส่งก็ไม่ได้ใช้ระยะเวลานานเลยนะ ก็สั่งไปก็ได้รับ tracking ประมาณ สาม วันหลังจากการสั่งซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้ของในประมาณ ห้าหก วันอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ ใบนี้ซึ่ง เหตุผลที่แตนซื้อตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็น ดีไซน์ที่ค่อนข้างกิ๊บเก๋แล้วก็น่ารัก แล้วก็ตัวเองเข้าไปดูรีวิวของยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆ ก็มีความรู้สึกว่าชอบนะคะ แล้วก็พอได้น้องมาเนี่ยแกะกล่องครั้งแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเล็กจังเนาะบางทีเวลาเราดูรีวิวในในวิดีโอมันจะดูแบบใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอได้มาแล้วเออมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่พอใช้ไปใช้มาก็ถือว่าจุโอเคนะคะสำหรับคนที่ถือของน้อยอย่างแตนเนาะก็ความจุน่าจะพอๆกับ Coco Top Handle จาก Chanel สำหรับตัวที่ตัวเองมีก็คือไซส์มินิเดี๋ยวให้ดูน้องชัดๆอีกทีนึงนะคะก็เป็น number nine ไซส์มินิสีก็คือ Camel เป็นสีที่แบบว่าสวยมากนะคะก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ไม่แบบตะโกนมากจนเกินไปเนาะโลโก้ของเขาก็อยู่ด้านนี้นะคะเขียนว่า Polene นะคะเป็นลักษณะของ Top Handle มากับสายสะพายนะคะสายสะพายก็สามารถถอดได้ปรับได้แล้วก็มีรูให้ปรับเนี่ยห้ารูด้วยกันเนาะด้านล่างก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะด้านในเนี่ยก็จะค่อนข้างแคบนิดนึงเนาะแต่ว่าแตนไม่ได้ถือของเยอะก็เลยไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดข้างในจะเป็นผ้าไลนิ่งเนาะแต่ว่า ด้านนอกก็คือเป็นหนังทั้งใบการตัดเย็บค่อนข้างดีแล้วก็หนังก็คือมีคุณภาพนะคะก็เป็นอะไรที่ชอบมากแล้วก็หยิบจับมาใช้น่าจะ ได้ประมาณ ห้าหก ครั้งอะไรประมาณนี้นะคะก็มีความรู้สึกว่าแบบเออชอบกิ๊บเก๋แล้วตอนนี้ก็คือกำลังเลงไซส์ที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะคะอยากได้คือมาใช้งานที่ที่มันแบบมีความหลากหลายเนาะแล้วก็ราคาของเขามันไม่ได้แรงมากจนเกินไปก็นะพอที่จะซื้อได้แบบสบายใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ซื้อ Chanel ไม่ค่อยสบายใจแล้วนะคะราคา ห้าหก พัน up นะคะที่เป็นแบบรุ่นธรรมดานะคะที่ไม่ใช่คลาสสิกด้วยซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ อย่างที่บอกตอนแรกเนี่ยตัวเองไม่ได้คิดที่จะมาทำวิดีโอแชร์กับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีบางคนมาคิดว่าเออแตนได้รับของมาฟรีแล้วก็มาอวยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกคือซื้อมาด้วยเงินของตัวเองแล้วก็ใช้แล้วมันมีความรู้สึกว่าเออเขาก็ดีนะมีความน่ารักกิ๊บเก๋นะคะอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบในตอนแรกนะคะแต่ว่าพอได้ใช้แล้วมีความรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดเนาะบางทีเนี่ยการที่เราชอบกระเป๋าหนังเนี่ยบางทีก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบรนด์ไหนนะคะ แบรนด์นี้ใช้แล้วมีความรู้สึกว่าชอบมีความสุขสบายใจก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ที่ดีนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์เนาะนี่ก็เป็นตัว number nine ไซส์มินิสี Camel นะคะแล้วก็หลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วมีความรู้สึกว่าชอบมากๆก็เลยตัดสินใจสั่งมาอีกหนึ่งใบนะคะซึ่งก็คือเป็นตัว number one ตัวนี้เนาะก็ Polene เนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าของเขามันจะเป็น number one number two number three อะไรเงี้ยไปจนถึงสิบหรือเปล่าถ้าแตนจำไม่ผิดนะคะก็ยังใหม่กับแบรนด์นี้มากๆถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น number one อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เป็นไซส์ปกตินะคะ number one เนี่ยก็จะมีไซส์ที่เล็กกว่านี้ น่าจะเรียกว่านาโนแล้วก็จะมีไมโครด้วยนะคะ ซึ่งแบบเล็กจิ๋วมาก แต่ว่าแตนเนี่ยอยากได้ตัวนี้มา เพราะว่าใบแรกเนี่ยเราเอาใบเล็กแล้ว ตัวนี้ก็อยากได้ใบใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็สีของเขาตัวนี้จะเป็นสี monochrome gray นะคะ ตอนแรกที่ตัวเองจะสั่งเนี่ยก็เข้าไปดูรีวิวหลายท่านเหมือนกันเนาะจาก YouTube ยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะสีเทา gray เนี่ยมันจะ เอ่อเข้ากับเราหรือเปล่า เพราะว่าแตนเป็นคนที่ไม่ชอบกระเป๋าที่เป็นแบบว่า cool tone มากจนเกินไป แต่ปรากฏว่าพอได้มามันจะออกเป็นลักษณะเหมือนสี น้ำตาลเทานะคะ เป็นแบบอ่อนๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะเรียกว่า light taupe อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกใจมาก แล้วก็ตัวนี้ใช้ไปสองครั้งก็มีความรู้สึกว่าคือคือชอบจริงๆเนาะ การตัดเย็บหนังอะไรเงี้ย เห็นไหม บางทีตอนแรกเนี่ยอย่างที่แตนบอกกระเป๋าของ Polene เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ตัวเองแบบว่า ตกหลุมรักตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าคือได้ใช้งานแล้วมีความรู้สึกว่าชอบด้านหลังเห็นไหมจะมากับกระเป๋าด้วยก็สามารถใส่โทรศัพท์มือถือไว้ด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็เปิดปิดตลอดเวลาอะไรเงี้ย เห็นไหมด้านล่างก็มากับหมุดด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้เนาะ เดี๋ยวบอกราคาก่อนตัวนี้น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะจะ สี่ร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็บวกค่าส่งอีก ยี่สิบ ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ เนาะก็ ค่าส่งเนี่ยคือเขาจะตีเป็นต่อชิ้นเลยก็คือ ยี่สิบ เหรียญถ้าส่งมาอเมริกาแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าส่งไปประเทศอื่นเนี่ยแต่ไม่แน่ใจเนาะว่าเขาคิดเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะไม่ต่างกันมาก นะคะ ตัวนี้ใช้แล้วก็ชอบด้านในจะเป็นผ้า lining นะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะมีกระดุมแป๊กทั้งหมดเนี่ยห้าจุดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อสี่จุดนะคะ เราสามารถที่จะ ถอดกระดุมแป๊กออกมาแบบนี้ได้ ก็ทำให้การหยิบจับของการเปิดปิดกระเป๋าเนี่ยมันง่ายขึ้น หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนจะปิดกระดุมแป๊กไว้ตลอดเวลาก็ก็ได้ไม่เป็นไร ก็ถือว่าไม่ได้แคบมากนะคะ ไม่ได้แคบมาก ว่าโดยส่วนตัวเวลาใช้งานแตนจะ ถอดกระดุมแป๊กด้านหน้าไว้ เพราะว่าทำให้เราสามารถหยิบจับของได้ง่าย ด้านในก็เป็นผ้า lining นะคะ แล้วก็มีตัวเป็นกระเป๋าเล็กๆสองช่อง มีกระเป๋าซิปด้วยนะคะ ถือว่าจุของได้เยอะแล้วก็คุ้มค่าอย่างที่บอกราคาของเขาเนี่ยไม่ได้แรงมากจนเกินไปนะคะ ส่วนด้านหน้าของเขาก็เป็นลักษณะแฟลตนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นแป๊กแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า ฟังก์ชันการใช้งานดีนะคะ เป็น top handle หรือว่าหูหิ้ว สายสะพายก็ถอดได้ปรับได้นะคะ ตัวนี้ก็มีรูให้ปรับ ด้านละห้ารูอีกเช่นกันนะคะถือว่าแบบดีมากอย่างที่บอกนะคะจริงๆตอนแรกเนี่ยที่เห็นก็มีความรู้สึกว่าอาจจะหนักเกินไปนิดนึงหรือเปล่าแต่ว่าโดยส่วนตัวตัวเองไม่ได้ถือของเยอะเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานมันก็คือก็ไม่ได้หนักมากจนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นสองชิ้นที่ เกินความคาดหวังของตัวเองเนาะก็อย่างที่บอกแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะส่งให้พวกยูทูบเบอร์ต่างๆใช้แล้วก็มาทำการรีวิวเงี้ยเราก็ไม่ค่อยจะไว้ใจเท่าไหร่เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกอยากจะลองเปิดใจให้กับแบรนด์อื่นๆดูบ้างแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวเองมีความรู้สึกว่าใช้กระเป๋าหนังแบบนี้แล้วสบายใจมากกว่านะคะก็ตอนนี้แทบจะไม่หยิบจับกระเป๋าที่เป็นแบรนด์หลักๆที่ตัวเองเคยชอบมาใช้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้ใช้แล้วมันสบายใจอะเนาะมันอยู่ที่ความพึงพอใจมากกว่านะคะ รูปทรงนะคะ บางคนก็อาจจะมองว่าเออ อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวคือพอพอได้ใช้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าชอบนะคะพอได้เปิดใจหนังของเขาทำออกมาดีมีน้ำหนักดี ฝีเย็บอะไรเงี้ยทุกอย่างคือดีหมดเลยนะคะดีหมดเลยแล้วก็ถือเป็นสองใบที่ใช้แล้วแบบชอบมากๆแล้วก็อยากจะมาบอกต่อกับเพื่อนๆแล้วก็แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยแตนก็จะต้องสั่งซื้ออีกแน่นอนเนาะจริงๆตัวนี้ก็เล็งตัวที่เป็นสีคาเมลแล้วก็สีช็อกนะคะเป็นแบบขาวครีมครีมอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นตัวที่ น่าใช้อีกเหมือนกันเนาะแล้วก็ราคาของเขาอย่างที่บอกมันไม่ได้แรงมากจนเกินไปอ่ะเป็นกระเป๋าแบรนด์ที่ทำออกมาแบบคุณภาพดีแล้วก็ราคาต่ำกว่าห้าร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐถือว่าเป็นอะไรที่ที่ตัวเองเนี่ยคือ รับได้ใช้ได้สบายใจแล้วก็กระเป๋าก็คือถูกจริตกับตัวเองนะคะก็อย่างที่บอกเนาะแตนก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดนะคะการใช้งานกระเป๋าดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถ มาลงไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะแล้วก็ชอบไม่ชอบวิดีโอนี้ยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็แตนก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะถูกใจกับวิดีโอนี้ไว้เดี๋ยวขอใช้งานไปสักเดือนสองเดือนนะคะเดี๋ยวจะมาทำ รีวิวสภาพหลังจากการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแตนก็มี plan ที่จะใช้น้องเขาให้บ่อยเพราะว่าอยากจะรู้ถึงสภาพหลังจากการใช้งานหรือว่า wear and tear นะคะว่ามีลักษณะยังไงหลังจากที่ได้ใช้งานอย่างจริงจังอะไรอย่างนี้นะคะก็ติดตามรับชมกันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้นะคะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย